เรือเทียบแล้วที่นี้เป็นเที่ยวที่ 7 ตามโปรแกรมครับ55 ฝีพายในสาย A ระหว่างเจ้าแม่เพชรดาราครับ จะเจอกับเจ้าแม่ ประดู่เงินครับพี่น้อง
เที่ยวนี้จะเป็นทหารใหม่ครับ ทีมงานเจ้าแม่ประดูเงินทหารใหม่
ทหารใหม่พร้อมนักเรียนจ่าทหารเรือ
ยังเพิ่งซ้อมเมื่อวาน
เพิ่งซ้อม เขาบอกว่าดูเงินผู้น้องดูทองผู้พี่ แต่วันนี้ต้องมาดูซิว่า ในนามเจ้าแม่เพชรดารา มาเจอกับเรือผู้น้องอย่าง เจ้าแม่ประดู่เงินครับ แล้วก็เพชรดาราเอง เที่ยวแรกก็พลาดท่าเสียทีให้กับหนุ่มโพธารามฉลองคัดก็เท่ากับว่ายังไม่มีแต้ม
ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยสำคัญนักหนาเจ้าแม่เพชรดาราจะได้คะแนนจากไอ้ดูผู้น้องไอ้ดูผู้น้องในนามเจ้าแม่ประดู่เงินกองทัพเรือตั้งเอาชลบุรีได้หรือไม่ได้ในเมื่อกองทัพเรือแม่ดูเงินปลาดูเงินปลาดูเงินล่องน้ำเงินกระชากกระชากมาทันหรือไม่ทัน
แม่สาวแก้มเลือดทหารเรือมาแล้วเมื่อเจ้าแม่ประดูเงินบอกว่าประมาณต่อไปตาต่อตาบอกว่าเรือเท่านี้ไม่ได้เล่มันต้องรอด้วยคนไม่ได้ผลมันต้องรอด้วยคาถาเมื่อเจ้าแม่เพชรดาราบอกว่าเท่านี้จะพาขยับขยื่นไปแล้วจะแสงหนีแล้วเว้
ว่าแล้วเจ้าแม่เพชรดาราไอ้ตาลมันมาดีแล้วเว้ยว่าอย่างไงนี่เมื่อเจ้าแม่ประดูเงินขยับขยื่นเคลื่อนมาว่าแล้วประดูเงินดารา
ย
ดูเงิน
ดารา
ดูเงิน
ดารา
ดูเงิน
ดารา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 
ดูเงิน ดูเงินดูเงิน ดูเงินดูเงิน
เข้า
เส้นชัย
ลิเกมา
เฮฮัชชา
แต่เช้า
จะเป็นเพชรดาราหรือว่าประดู อยากจะรู้ใช่ไหม
ใครละทีเนี้ย
เที่ยวนี้ใครดี เราทัน แม่พายกันมันใช่ใด ต่างคนต่างฟัด
เป็นไง
ไล่กันผัดขยี้ว่าใครจะ ดีฟากัน เที่ยวนี้พายดู พายมันละเห็นไหมเราทัน ทั้งหลาย เรือที่ชนะ
เป็นไง
นะท่านจา
ฮะ
ยกให้เพชร ดาราเข้าไป
ดะ โอ้โห กับการเติมสมเกียรติก็ไม่รอช้าครับ ยกทศตัดสินให้เรือ ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่เพชรดาราเป็นชนะเจ้าแม่เพชรดาราเป็นเลยชนะครับพี่น้อง